ประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของกัมพูชา ภายใต้การปกครองของเขมรแดง เป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญถึงอันตรายของแนวคิดสุดโต่งและการใช้ความรุนแรงเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม บทเรียนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทที่มีการใช้ถ้อยคำปลุกระดมที่คล้ายคลึงกันในปัจจุบัน เขมรแดง โศกนาฏกรรมจากอุดมการณ์สุดโต่ง เรื่องราวของเขมรแดงเริ่มต้นขึ้นจากกลุ่มนักศึกษาชาวกัมพูชาหัวก้าวหน้าในปารีสช่วงทศวรรษ 1950 ซึ่งได้รับทุนไปศึกษาต่อ พวกเขาได้รวมตัวกันจัดตั้งขบวนการคอมมิวนิสต์ในฝรั่งเศส ก่อนจะเดินทางกลับกัมพูชาเพื่อสร้างฐานอำนาจทางการเมือง แข่งขันกับทั้งกลุ่มกษัตริย์นโรดมสีหนุ และกลุ่มสาธารณรัฐของลอนนอน ในช่วงเวลานั้น รัฐบาลลอนนอนซึ่งปกครองด้วยการทุจริตและการไร้ธรรมาภิบาลทำให้ประชาชนไม่พอใจ ส่งผลให้แนวคิดคอมมิวนิสต์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มอำนาจเดิม อย่างนโรดมสีหนุ เริ่มแพร่หลายและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ปีพ.ศ. 2515 กองกำลังคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือที่รู้จักกันในนามเขมรแดง ได้โค่นล้มรัฐบาลลอนนอน และเข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ ในตอนแรกประชาชนส่วนใหญ่ต่างยินดี และคาดหวังว่าการเข้ามาของเขมรแดงจะนำพาความสงบสุขมาสู่ประเทศ แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง พลพตผู้ปูทางสู่ทุ่งสังหาร กัมพูชาตกอยู่ภายใต้อำนาจของพลพตผู้นำเขมรแดงที่มีแนวคิดคอมมิวนิสต์สุดโต่ง เขาเชื่อมั่นว่าสังคมนิยมบริสุทธิ์จะนำพากัมพูชากลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวิทยาการสมัยใหม่ ขอเพียงมีอาหารเพียงพอ พลพตต้องการสร้างสังคมที่ปราศจากชนชั้น และอิทธิพลจากโลกภายนอก เขาจึงเริ่มกวาดล้างผู้คนที่มีความรู้ ความคิด หรือผู้ที่อาจเป็นปฏิปักษ์กับแนวคิดของเขาอย่างโหดเหี้ยม ไม่ว่าจะเป็น แพทย์ พยาบาล ครู นักเขียน ศิลปิน ข้าราชการจากรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ หรือแม้แต่ผู้ที่สวมแว่นตาที่ถูกตีความว่าเป็นผู้มีความรู้ ก็อาจถูกสังหารได้อย่างไร้เหตุผล เป้าหมายของเขาคือการกำจัดทุกสิ่งที่แตกต่าง และเหลือเพียงชนชั้นกรรมาทีปเพื่อสร้างปัจจัยการผลิตและเสริมสร้างอำนาจ พลพตได้เปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจของประเทศไปสู่สังคมนิยมแบบพึ่งพาตนเองอย่างสิ้นเชิง มีการปิดประเทศ ตัดขาดจากโลกภายนอก ยกเลิกระบบธนาคาร ระบบเงินตรา โรงเรียน และโรงพยาบาล ทรัพย์สินส่วนบุคคลทั้งหมดถูกยึดเป็นของรัฐ นอกจากนี้ยังมีการสั่งอพยพประชาชนจำนวนมากออกจากกรุงพนมเปญและเมืองใหญ่อื่นๆ ไปยังชนบท เพื่อทำการเกษตร โดยให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น แต่ความจริงที่รอคอยพวกเขาคือความตายและความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ผู้ที่ถูกหลอกให้ออกจากเมือง ถูกบังคับใช้แรงงานเยี่ยงทาสในไร่นา ทำงานหนักโดยไม่มีวันหยุดพัก และแทบไม่ได้รับอาหารเพียงพอ เขมรแดงปฏิบัติต่อประชาชนอย่างป่าเถื่อน และไร้มนุษยธรรม ตลอดระยะเวลา 4 ปีภายใต้การปกครองของเขมรแดง มีผู้เสียชีวิตจำนวนมหาศาล จากการถูกสังหาร การเจ็บป่วย และการทำงานหนักเกินกำลัง จนเกิดเป็นทุ่งสังหาร หรือ Killing Fields และคุกตวลสเลง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายทารุณที่มนุษย์กระทำต่อมนุษย์กันเอง จุดจบของเขมรแดง และบทเรียนที่กัมพูชาต้องแบกรับ ความโหดร้ายที่เกิดขึ้นนี้ ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องแบกรับมาจนถึงปัจจุบัน เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อปกป้องอนาคต เรื่องราวของเขมรแดงคือหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองโลกที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย ที่มิมีใครปรารถนาให้เกิดขึ้นอีก การศึกษาอดีตจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เรารู้เท่าทันกลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดี ที่พยายามใช้ถ้อยคำปลุกระดม เช่น ทำลายสิ่งที่อยู่แล้วสร้างใหม่ เพื่อหลอกใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือ แนวทางเหล่านี้คือการที่ขบวนการคอมมิวนิสต์เคยสร้างความพินาศย่อยยับมาแล้วในอดีต อนาคตของการเมืองไทยและการเคลื่อนไหวทางสังคมในปัจจุบันจะดำเนินในทิศทางใด จะซ้ำรอยประวัติศาสตร์แห่งความสูญเสียหรือไม่ นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการกระทำของทุกคน
เรื่องราวของพลพตและเขมรแดงที่คุณได้เล่ามานั้น เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่สะเทือนใจ และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมุมมองของผู้ที่ได้สัมผัสเหตุการณ์จริง ณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อ 40 กว่าปีก่อน ภาพความทุกข์ทรมานของคลื่นมนุษย์ที่หลั่งไหลเข้ามาขอชีวิตในดินแดนไทยนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีวันลืมเลือนได้เลย พลพตจากเด็กหนุ่มเรียบร้อย สู่จอมเผด็จการผู้กระหายอำนาจ ย้อนกลับไปเมื่อ 19 พฤษภาคม พศ 2465 ณ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ในจังหวัดกำปงธม เด็กชายซาลอซา หรือที่โลกรู้จักกันในนามพลพต ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวชนชั้นกลางเชื้อสายจีนเขมร ในยุคที่กัมพูชายังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ในวัยเยาว์เขาไม่ได้มีแววของความโหดร้ายทารุณแต่อย่างใด ตรงกันข้าม เขาเป็นเด็กเรียบร้อย มารยาทงาม ชอบเก็บตัวเงียบๆ และครุ่นคิดอยู่กับตัวเอง แม้ผลการเรียนจะไม่โดดเด่นนัก แต่เขากลับมีความสามารถพิเศษด้านภาษาฝรั่งเศส ซึ่งนำพาเขาไปสู่โอกาสครั้งสำคัญในชีวิต ในปีพศ 2492 พลพตได้รับทุนการศึกษาให้ไปศึกษาด้านวิทยุและอิเล็กทรอนิกส์ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ที่นั่นเองชีวิตของเด็กหนุ่มเขมรผู้เงียบขรึม ได้พลิกผันไปตลอดกาล เขามิได้มุ่งมั่นเพียงการศึกษาด้านเทคนิค แต่กลับหลงไหลในแนวคิดทางการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบอบคอมมิวนิสต์ ซึ่งเขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าจะเป็นพลังอันทรงอานุภาค ที่จะนำพากัมพูชาให้ก้าวกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ในปีพ.ศ. 2494 พลพตได้เข้าร่วมเป็นพลพรรคในองค์กรลับ และสมัครเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ในฝรั่งเศสอย่างมุ่งมั่น การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ถูกระงับทุนการศึกษา แต่ด้วยความช่วยเหลือจากพี่ชาย เขาก็ยังคงศึกษาจนสำเร็จ เปลวไฟแห่งการปฏิวัติ จากปารีสสู่แนวป่าชายแดน ในขณะที่พลพตกำลังบ่มเพาะอุดมการณ์ในต่างแดน ณ เวียดนาม กลุ่มติดอาวุธเวียดหมินกำลังต่อสู้เพื่อปลดปล่อยประเทศจากการปกครองของฝรั่งเศส เมื่อพลพตกลับสู่กัมพูชาในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2491 ในฐานะสมาชิกองค์กรลับคนแรก เขามุ่งหน้าไปสู่เขตของเวียดหมิน ตามแนวชายแดนกัมพูชาเวียดนาม เพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจการต่อสู้เพื่อชาติ เลือดรักชาติอันแรงกล้าผลักดันให้เขาตระหนักว่าพรรคปฏิวัติประชาชนเขมรยังอ่อนแอเมื่อเทียบกับองค์กรแนวร่วมของชาวเวียดนาม เมื่อกัมพูชาได้รับเอกราชในวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2496 ความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศกลับประทุขึ้นอย่างรุนแรง พรรคฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาต่างช่วงชิงอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ พระนโรดมสีหนุ กษัตริย์กัมพูชา ได้จัดตั้งพรรคการเมืองเพื่อต่อต้านทั้งสองกลุ่ม และใช้กำลังตำรวจทหารในการกดดัน การเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2558 ทำให้พรรคฝ่ายซ้ายของกัมพูชาหมดหวังที่จะต่อสู้ตามกฎหมาย พลพตเด็กหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยอุดมการณ์จึงตัดสินใจเข้าป่าจับอาวุธหันไปใช้การต่อสู้แบบกองโจร เขาผันตัวเองไปสอนวิชาประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสที่โรงเรียนเอกชน และออกหนังสือพิมพ์ชื่อว่าสามัคคี แต่ไม่นานก็ถูกรัฐบาลของเจ้าสีหนุสั่งปิด สงครามกลางเมืองเขมรแดงผงาดท่ามกลางความวุ่นวาย สถานการณ์ทางการเมืองทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2505 รัฐบาลได้จับกุมผู้นำพรรคฝ่ายซ้ายก่อนการเลือกตั้งในเดือนมิถุนายน และเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาถูกสังหาร ทำให้พลพตได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุด แต่ต้องหลบหนีไปซ่อนตัว ต้นปีพ.ศ.
2507 พลพตได้ตั้งค่ายตามแนวชายแดนเวียดนาม ความยากจนและความกดดันที่ประชาชนต้องเผชิญทำให้กองกำลังเขมรแดงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ครูและนักเรียนที่นิยมฝ่ายซ้ายจำนวนมากเดินทางไปยังชนบทเพื่อเข้าร่วมขบวนการ เปลวไฟแห่งการต่อสู้กองโจรได้โหมกระหน่ำไปทั่วแผ่นดินกัมพูชา เขมรแดงภายใต้การนำของพลพตแสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยม และทักษะการรบที่เหนือชั้น พวกเขาได้รับชัยชนะในทุกสมรภูมิ ในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลกลับเต็มไปด้วยปัญหาคอร์รัปชันและการหนีทัพของทหาร พนมเปญแตกจุดเริ่มต้นแห่งฝันร้าย ในที่สุดในวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2518 พลพตได้นำทัพเขมรแดงทำสงครามกองโจรโค่นล้มนายพลลอนนอได้สำเร็จ กรุงพนมเปญแตก พระนโรดมสีหนุได้ขึ้นเป็นประมุขรัฐในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่ผู้นำเขมรแดงจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2519 และสภาที่แต่งตั้งขึ้นใหม่ ได้เลือกพลพตเป็นนายกรัฐมนตรี และเขียวสัมพันธ์เป็นประมุขรัฐในตำแหน่งประธานเปรซิเดียมแห่งรัฐ บทบาทของพระนโรดมสีหนุในรัฐบาลใหม่ได้สิ้นสุดลง รัฐบาลพลพตประกาศเจตนารมณ์ที่จะสร้างรัฐพึ่งไทยแดเหี่ยวไม่ไอ้มิคิงนิกสะกิโมมะอิม Zero Year Walking to Death เมื่อเมืองกลายเป็นสุสาน พลพตประกาศใช้แนวคิดปีศูนย์หรือ Zero Year ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมด และสั่งอพยพผู้คนทั้งหมดในเมืองออกไปสู่ชนบท โดยอ้างเหตุผลว่าสหรัฐอเมริกาจะทิ้งระเบิดใส่พื้นที่ตัวเมือง ทันใดนั้น กรุงพนมเปญและเมืองใหญ่ๆทั่วกัมพูชา ได้กลายเป็นเมืองร้าง ผู้คนนับล้านคนถูกบังคับให้อพยพออกไป หากทหารเขมรแดงตรวจพบใครที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมือง จะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม การทำมาค้าขาย การศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง สื่อต่างประเทศถูกเนรเทศออกนอกประเทศ แต่ข่าวการบาดเจ็บล้มตาย และภาพเมืองร้างยังคงแพร่กระจายไปทั่วโลกจากการลักลอบถ่ายภาพ ชาวไทยทั้งประเทศต่างตื่นตระหนกกับทฤษฎีโดมิโนที่คาดการณ์ว่าประเทศไทยจะเป็นชาติถัดไปที่ต้องล่มสลาย สื่อตะวันตกให้นิยามการอพยพครั้งนี้ว่า เป็นการเดินไปสู่ความตาย พลพตพูดถึงว่าใฝ่ฝันมานานที่จะโดดเดี่ยวประเทศออกจากโลกภายนอก ได้ปิดโรงเรียน โรงพยาบาล โรงงาน ยกเลิกระบบธนาคาร เงินตรา และบังคับให้ผู้ที่เคยทำงานในเขตเมือง ต้องออกไปทำงานในชนบท นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งฝันร้ายที่กำลังจะกลืนกินกัมพูชาทั้งประเทศ
เมื่อชีวิตกลายเป็นเครื่องมือในปีศูนย์ ภายใต้แนวคิดปีศูนย์ของพลปตประชาชนกัมพูชา ถูกบังคับให้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานอันทรงเกียรติอย่างครูบาอาจารย์ นักธุรกิจ หรือผู้ที่เคยมีวิถีชีวิตในเมือง ต้องสวมใส่เครื่องแต่งกายสีดำขาดวิ่น กลายเป็นเพียงแรงงานในไร่นาป่าเขา ท่ามกลางความอดอยากและโรคภัยไข้เจ็บ ภาพที่ติดตาตรึงใจผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในยุคนั้นคือ ซากศพของชาวเขมรผู้น่าสงสาร ที่นอนตายเกลื่อนกลาดตามท้องถนน ในห้วย หนอง คลอง บึง ดาดดื่นไปด้วยร่างที่ไร้วิญญาณ เพราะขาดอาหาร เจ็บป่วย ถูกทรมาน และถูกฆ่าอย่างทารุณไร้เหตุผล จงเกิดเป็นศัพท์ที่น่าสะพรึงกลัวว่า ทุ่งสังหาร Killing Fields สิ่งที่น่าตกตะลึงยิ่งกว่าคือถ้อยแถลงของผู้นำเขมรแดง ที่ออกอากาศทางวิทยุที่ควบคุมโดยรัฐ พวกเขาประกาศอย่างหน้าตาเฉยว่า ต้องการประชากรเพียง 1-2 ล้านคนเท่านั้นในการสร้างสังคมใหม่ พร้อมวลีที่ว่า เก็บคุณไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ทำลายคุณไปก็ไม่มีความเสียหาย ซึ่งแปลความหมายอันโหดร้ายว่า ประชากรที่ต้องตายไปนั้น ล้วนแต่เป็นประชากรไร้ค่าในสายตาของระบอบนี้ รัฐบาลพลปตได้ควบคุมการเคลื่อนย้ายประชากรไปยังชนบทอย่างเข้มงวด บังคับให้ทำงานในนารวมและใช้แรงงานอย่างหนักหน่วง พร้อมทั้งเร่งประหารชีวิตประชาชนฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้ความปราณี ส่งผลให้ประชากรกัมพูชา เสียชีวิตไปราว 3 ล้านคนจากประชากรทั้งหมดในขณะนั้นราว 8 ล้านคน นี่คือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่โลกต้องจารึก คลื่นมนุษย์หนีตาย เมื่อไทยกลายเป็นความหวังสุดท้าย เหตุผลทั้งหมดที่เล่ามายืดยาวนี้ คือคำตอบว่า เหตุใดชาวเขมรนับแสน จึงต้องหนีตายจากนโยบายอันมหัศจรรย์แสนอัจฉริยะของนายพลป๊อตเข้ามาในประเทศไทย ในวันที่ 19 ตุลาคม 2529 รัฐบาลไทยในขณะนั้น ภายใต้การนำของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนะนันท์ได้แสดงออกถึงมนุษยธรรมอย่างชัดเจนโดย อนุมัติให้จัดพื้นที่รองรับชาวเขมรอพยพ ตามแนวชายแดนไทยตั้งแต่ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี จันทบุรีจนถึงตราด องค์กรระหว่างประเทศได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือด้านข้าวปลาอาหารอย่างเร่งด่วน ภาพที่ยังคงหลอกหลอนผู้ที่เห็นเหตุการณ์คือ โครงสกรกของชาวเขมรราว100,000 คน ที่ร่อนเร่พเนจร บ้านแตกสาแหรกขาด ทยายอพยพหนีตายผ่านเทือกเขาบรรทัด เสื้อผ้ารุ่งริ่ง ผอมโซ ส่วนใหญ่เจ็บป่วยหนักด้วยโรคมาลาเรีย จุงป่ากัด และอุจจาระร่วงมาตลอดทาง ที่น่าเวทนาแสนสาหัสคือ แม่ลูกอ่อนและเด็กทารกที่ไม่มีนมกิน ใกล้จะเสียชีวิต ชาวเขมรเหล่านี้ถูกเขมรแดงปล้นทรัพย์สิน แก้วแหวนเงินทองของมีค่าไปจนสิ้น คลื่นมนุษย์เขมรตกยากทะลักเข้ามาในแผ่นดินไทยราวกับเขื่อนแตก ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง ลูกพี่จีน ซึ่งเป็นมิตรแท้ของเขมรแดง ยังคงส่งเสบียงอาหารและอาวุธให้เขมรแดง มีแรงสู้รบกับทหารเวียดนามอย่างต่อเนื่อง ศูนย์พักพิงที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้นคือ พื้นที่เขาอีด่าง ถนนอรัญญประเทศตาพระยา ลึกเข้ามาในเขตไทยราว 10 กิโลเมตร ที่นี่ได้ชุบชีวิตให้ชาวเขมรประมาณ 200,000 คน นอกจากนี้ยังได้มีการตั้งศูนย์อพยพที่เขาสมิง จังหวัดตราดอีกด้วย จุดจบของระบอบเขมรแดง กัมพูชาที่ไม่เหมือนเดิม เมื่อแผ่นดินเขมรกลายเป็นขุมนรกไฟลุกท่วม เขมรติดอาวุธอีกหนึ่งกลุ่ม จึงคิดโค่นล้มพลปอต โดยแอบไปจับมือกับลูกพี่ใหญ่เวียดนามนำกำลังรบอันเกรียงไกรของเวียดนามนับแสนนาย บุกเข้าสู่บ้านตัวเองเพื่อขับไล่พลปอต ในวันคริสต์มาสของปีพุทธศักราช 2521 กองทัพทหารเวียดนามกว่า 100,000 นายได้บุกเข้ากัมพูชา เขมรแดงพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2529 กรุงพนมเปญก็แตก ทหารเขมรแดงจอมโหดถอยออกจากพนมเปญ นี่คือจุดจบของระบอบเขมรแดงในกัมพูชา ที่ได้กดขี่และสังหารประชาชนไปราว 3 ล้านคน พลปอตพร้อมกำลังที่เหลือ ได้เคลื่อนย้ายไปตั้งศูนย์บัญชาการเขมรแดง อยู่ที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา สงครามยังคงไม่สงบง่ายๆ เหตุการณ์สำคัญที่ลูกหลานไทยทุกคนควรทราบคือ ในวันที่ 26 พฤษภาคม 2529 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่รองรับชาวเขมรอพยพ เขาหลานอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง สะท้อนถึงพระเมตตาอันล้นพ้นของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย กองทัพเวียดนามเข้ายึดครองกัมพูชา และจัดระเบียบการปกครองอยู่ราว 13 ปี ก่อนจะถอนทหารไปเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2539 ตลอดเวลานาทีนั้น รัฐบาลไทยและกองทัพไทยต่างจับจ้องสถานการณ์สงครามที่ประชิดติดรั้วบ้านด้วยความใจหายใจคว่ำ เขมรแดงกลายเป็นตัวเรียกแขกอย่างแท้จริง เมื่อกองทัพเวียดนามตามมาขยี้เขมรแดงติดชายแดนไทย และบางส่วนก็รุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทย น่าเชื่อว่าในเวลานั้น สหประชาชาติหรือ UN กลับยังยอมรับว่าเขมรแดงเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายของกัมพูชา พลปอตหรือสลอซอซา ซึ่งเป็นชื่อจริงที่พ่อแม่ตั้งให้ ส่วนพลปอตเป็นเพียงชื่อจัดตั้งที่ใช้เพื่อสร้างชาติใหม่ เขาเสียชีวิตลงไปในวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2441 ในบ้านพักที่เมืองอลองเวง ติดชายแดนไทย พร้อมกับการแตกสลายของกำลังเขมรแดงที่เหลืออยู่ บางส่วนประกาศยอมจำนนและถูกจับกุมขึ้นศาลเพื่อชดใช้กรรมที่ก่อไว้ นี่คืออีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์อันโหดร้ายที่กัมพูชาและประเทศไทยต้องร่วมเผชิญ บทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่า การเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยความรุนแรงและแนวคิดสุดโต่งนั้น มีแต่จะนำมาซึ่งหายนะและความสูญเสียอันประมาณค่ามิได้ คุณคิดว่าประวัติศาสตร์เหล่านี้จะช่วยเตือนใจคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันได้อย่างไรบ้างครับ